ได้นะพี่นาบอกว่าขายบ้านในไอจีเหรอคะ
ใช่ค่ะก็พยายามจะขายเองอะค่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านของเราเองอะไรเงี้ยค่ะคนที่ซื้อเขาก็จะได้รู้สึกแบบเออมั่นใจว่าแบบเป็นบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ
ที่จะขายคือจะซื้อใหม่หรือจะยังไงมีหลายหลังหรือยังไง
ย้ายแล้วค่ะตอนนี้ไปอยู่บ้านอีกหลังนึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็มันเหมือนกับกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพื้นที่ให้กับน้องมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยหลังเก่าก็คิดอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าทำเลค่อนข้างดีแล้วก็ ไม่เสียดายไม่รู้ว่าจะหาได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมานั่งคิดไปคิดมาคือเรามีธุรกิจมีอะไรอีกหลายอย่างที่เหมือนจะต้องทำอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออตรงนี้มันก็ใกล้กับบ้านเดิมด้วยเหมือนเก็บไว้ก็ต้องดูแลต้องรักษาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออขายดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆหลังนี้อยู่มากี่ปีคะ
5 ถึง 5 ปีค่ะประมาณ5 ถึง 6 ปีประมาณราวๆเนี้ยค่ะอือฮึ
ไม่ใช่หลังที่เป็นเรือนหอไม่ใช่อะไร
ก็เป็นหลังแรกที่แต่งงานแล้วก็อยู่เนี่ยค่ะอือฮึแต่ก็คือมันเป็นบ้านในเมืองก็จะค่อนข้างแบบ เล็กๆหน่อยแล้วก็จะเป็นชั้นๆบันไดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีเด็กเล็กก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยพอดีได้บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากกันมากก็เลยย้ายดีกว่าแล้วก็ค่อนข้างมีพื้นที่ให้น้องหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
มีคนสนใจเยอะไหมคะเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกวันเลยค่ะตอนนี้มีเข้ามาดูเข้ามาเยอะแล้วก็มีบางคนก็กำลังแบบเหมือนยื่นเรื่องแบงก์อยู่ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเราก็ขายไปด้วยอะไรเงี้ยคือใครได้ก่อนเราก็ให้คนนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะอือฮึ
พี่นาขาย เยอะไหมคะแบบเอากำไรเยอะ
ไม่เยอะแล้วค่ะไม่เยอะก็ราคาแบบตามปกติอาหารก็ตามความเหมาะสมอือฮึไม่เยอะแต่ก็เชื่อว่า เขาได้ไปก็น่าจะเป็นอะไรที่พอใจเพราะว่านานาก็เชื่อว่าทำเลแบบนี้มันก็หายากแล้วอะ
ที่ขายบ้านนี่คือไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินใช่ไหมคะ
ไม่ละค่ะ <laughs> ขายเพราะว่าเราต้องการที่จะมันบ้านมันอยู่ใกล้กันคือมันเหมือนไม่ค่อย make sense ที่จะมีบ้านอยู่ในเมืองใกล้ๆกันสองหลังอะค่ะแล้วก็คิดว่าเราก็อยากจะไปทำธุรกิจไปตรงอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ณตอนนี้คือรู้สึกว่า ถ้าขายตอนนี้ยังเป็นที่ที่แบบเหมือนมีคนต้องการอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากแบบพอนานไปเรายิ่งเสียดาย <laughs> เสียดายมากขึ้นอะไรเงี้ยตัดใจนานมากเลยค่ะ
แล้วหลังที่อยู่ตอนนี้คือโอเคแล้วจะไม่คิดขยายอะไรแล้วใช่ไหมพี่
ก็ตอนนี้ก็โหต้องหาสตังค์อีกนะคะ <laughs> ถ้าจะต้องขยายอีกตอนนี้โอเคละค่ะลงตัวค่ะ